สวัสดีครับผมกบ บางพระกับช่องศรัทธาบารมีพระพุทธชินราชอินโดจีนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆมารับชมเกี่ยวกับพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อนะครับ ก็พิมพ์ต้อที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆรับชมกันดูนะครับก็คือจะเป็นพระไม่ต่อโค้ดเนาะก็จะเป็นพระราคาหลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมมองว่าเอ้ยเป็นพระที่สามารถจับต้องได้ง่ายนะครับเป็นพระไม่ต่อโค้ดนะก็เอามาให้เปรียบเทียบดูกันทั้งหมดสององค์ด้วยกันนะครับก็ จะเป็นพระแท้หนึ่งองค์และพระเก๊หนึ่งองค์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเช่านะครับหรือว่าต้องการปล่อยพระพุทธชินราชอินโดจีนก็สามารถทักมาหาผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ แปด สี่ แปด นะครับหรือถ้าเป็น ไลน์นะครับผมจะใช้เป็น ไลน์ แอดนะก็จะเป็นแอดด้านหน้านะครับแล้วก็ เค โอ บี สี่แปดสี่แปด ก็สามารถส่งรูปเข้ามาได้นะครับก็ถ้าผมสนใจผมติดต่อกลับเข้าไปนะครับรบกวนใส่เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะอ่าเดี๋ยวเราไปรับชมพระองค์จริงกันดูนะครับ ก็เป็นพระนะครับพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับที่เขาเรียกว่าบัวเล็บช้างนะครับก็ ลักษณะบัวของใต้ฐานองค์หลวงพ่อนะเขา เขาจะมีลักษณะใหญ่นะเขาจะคล้ายๆเล็บช้าง องค์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมกันดูนะครับก็มีทั้งหมดสององค์ด้วยกันนะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ ลองทายกันเล่นๆก่อนว่าองค์ไหนเป็นพระแท้องค์ไหนเป็นพระเก๊นะครับอ่าองค์ซ้ายมือนะ องค์ซ้ายมือก็ออกเป็นผิวมะระจะค้ำๆนิดนึงนะครับแล้วก็ มีน้ำทองตามซอกนะครับส่วนองค์ขวามือนะองค์ขวามือก็จะออกเป็นเป็นผิวมะระเหมือนกันแล้วก็มีแป้งตามซอกนะครับลักษณะของซุ้มเรือนแก้วนะครับเขาก็จะคล้ายๆกันนะซุ้มเรือนแก้วลักษณะของคิ้วนะครับก็เป็นคิ้วต่อเหมือนกันนะ เม็ดพระโศกนะครับก็จะคล้ายๆกันแต่องค์พระพักตร์หลวงพ่อนะครับพระพักตร์หลวงพ่อเนี่ย องค์ซ้ายมือจะใหญ่กว่าองค์ขวามือก็ลักษณะจะเล็กนิดนึงนะครับ อย่างช่วงองค์ลำตัวของหลวงพ่อนะครับ ซ้ายมือก็จะใหญ่ ขวามือก็ดอกเล็กนิดนึงนะครับ พระหัตถ์นะครับก็จะเป็นนิ้วแยก คล้ายๆกันเลยนะครับอันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะลักษณะ ก็คือการพิจารณานะครับเพื่อนๆจะต้องจดจำใบหน้าให้ดีเลยนะครับจดจำใบหน้าให้ดีเลยนะและผมถือว่าสำคัญมากเลยนะและธรรมชาตินะครับ บริเวณด้านข้างนะครับบริเวณด้านข้างเขาก็จะมีน้ำทองตามซอกนะ น้ำทองตามซอกที่จริงแล้วเดี๋ยวนี้ของเก๊ก็ทำน้ำทองได้นะครับ บริเวณด้านขวานะครับ ก็จะเป็นผิวมะระออกคมๆนิดนึงนะ ผิวมะระคมๆนิดนึงอ่าอันนี้คือ บริเวณด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลังนะเขาก็จะมีการเก็บตะไบนะครับรอยการเก็บตะไบบริเวณขอบนะ อ่าเนี่ยอันนี้คือเก็บตะไบ ตามขอบซึ่งอันที่จริงเขาเรียกว่ารอยตะไบมันไม่ใช่รอยตะไบนะครับมันเป็นการเจียนะครับเพื่อนๆอ่าเนี่ยเขาจะมี คราบขี้กรวดฝังบริเวณตามนี้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านก้นนะครับบริเวณด้านก้นอันนี้ก็จะเป็นรอยตกทรายนะ แล้วก็เป็นรอยตะไบองค์นี้ก็จะเป็น หน้าหน้าคิ้วต่อเหมือนกันนะครับคิ้วต่อ ซุ้มเรือนแก้วนะครับ ซุ้มเรือนแก้วแล้วก็ บริเวณด้านหน้านะครับบริเวณบัว นะครับ มาถึงตอนนี้เพื่อนๆพอเดาออกได้มั่งหรือยังครับว่าองค์ไหนเป็นพระแท้หรือพระเก๊นะครับ บริเวณด้านหลังนะครับเขาก็มีการเก็บตะไบเหมือนกันนะ การเก็บตะไบเหมือนกันนะครับ อืมก็ถือว่าคมนะผมมองว่าคมเหมือนกันนะ อืมถือว่าคมเลยอ่ะบริเวณด้านข้างก็มีรอยเก็บตะไบพระก็จะออกหนาล่ำนะครับ เป็นพระหนาล่ำ บริเวณด้านก้นนะครับอันนี้ก็ เป็นรอยตะไบนะ เดี๋ยวเราไปรับชมพระองค์จริงกันดูนะครับ เรามาเปรียบเทียบพระสององค์ให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ บริเวณด้านหลังผมมองว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะ อันนี้ก็คมๆนะอันนี้ก็ผิวมะละใช้ได้เลยนะ บริเวณด้านก้นนะครับซ้ายมือก็จะเล็กนิดนึงนะครับขวามือก็จะใหญ่นะ ถ้าเทียบบริเวณด้านข้างนี้ซ้ายมือเล็กไปเลยนะครับ ซ้ายมือเล็กไปเลยนะ ขวามือก็จะใหญ่อ่า สององค์นี้นะครับพระองค์ซ้ายมือนะองค์นี้นะครับเป็นพระแท้นะ องค์นี้เป็นพระเก๊นะครับเก๊ก็ถือว่าทำมาได้คมเลยนะ คมใกล้เคียงผมมองว่าเอ๊ะอันนี้เก๊ได้ประมาณสักเกรด บี นะ ถือว่าใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงนะครับลักษณะหลวงพ่อนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ บริเวณจมูกนะครับ องค์นี้ผมเคยขายไปแล้วหนึ่งรอบนะ ด้วยความที่แบบถูกใจก็เลยซื้อกลับมาใหม่ นะครับ บริเวณด้านข้าง บริเวณด้านหลังนะครับ บริเวณด้านก้นก็เป็นรอยตะไบละเอียดเลยนะครับรอยตะไบละเอียดเลยนะ อืมองค์แท้นะครับ เดี๋ยวดูองค์เก๊กันดู พระเก๊นะครับ รอยจะใบต้นก้นนะครับ สรุปให้นะครับ ซ้ายมือนะพระแท้ ขวามือเป็นพระเก๊นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่รับฟังรับชมจนจบนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ